กินไหม
โกโก้เหรอ
อร่อยไหม
อร่อยมาก กาแฟร้านนี้ทำไมอร่อยจังเลย
มีความสุขว่ะ ร้านก็สวย ได้มานั่งกับมึงอีก
ใช่
แค่อยากให้รู้ไว้ ว่าฉันไม่เคยรักใคร เท่าเธอ เก็บเอาไปนอนเพ้อเพราะคิดถึงเธอคนเดียวรู้ไหม แต่
อันนี้มันกินได้เลยนะ แต่นี้มันกินไม่ได้เนาะ
อ่าอันนี้เป็นคัพเค้ก
ถ้างั้น เอาไปเก็บไว้แล้วกัน เจ้าของร้านไม่อยู่หรอกมั้ง
นี่พามาขโมยเหรอของเขาเหรอเนี่ย
เออ
ฮะ
ชื่อเสือหน้า
เอา อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย เออ
เละเละเละหมดแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่เค้กนะ
อะไร
เสื้อคุณเละหมดแล้ว
เป็นยังไงบ้าง มาพามาคาเฟ่วันนี้
ก็ มันสวยเนาะ คาเฟ่ มีรูปเราด้วยสงสัยเป็นคาเฟ่ที่พวกเราเป็นพรีเซนเตอร์
น่าจะใช่ เอ้า คอฟฟี่สิง
เฮ้ยแต่ว่ามันมีหลายมุมมากเลยนะ
ใช่ เดี๋ยว
อยากพาคุณไปนั่งอีกมุมหนึ่งว่ะ
มีอีกมุมเหรอ ไป
ลุกไม่ได้ว่ะ
ทำไม
ไม่มีแรงลุกวันนี้ไม่สบาย
อ๋อ วันนี้ป่วย วันนี้ป่วยอ่ะเชิญครับเชิญ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้หญิงเดินมาทางนี้นะครับ